มาแล้วก็พาฝนมาด้วย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ได้อะไรมาฮะวันนี้
นี่ครับ นี่วันนี้ได้
อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
จีวรกับ อ่า ข้าวก้นบาตรของหลวงปู่
จีวรข้าวก้นบาตรแล้วก็มี
นี่ สติ๊กเกอร์นะครับของหลวงปู่
อ่ามีรูปนะครับหลวงปู่
โอ้ยตอนนั้น
แล้วก็สติ๊กเกอร์
โอ้ยฟ้าแรงมากติ๊กเกอร์ทั่วไทยนิวด้วย
ใช่ครับ
ทีหลังมาไม่ต้องพาฟ้าพาฝนมานะ โอ้โห นี่ฮะ
ตอน
มาจากไหนครับ
มาจากเชียงรายแถวไหนนะ
สาย ปะตึง
ก็อยู่เชียงรายอยู่แถวไหน
อยู่เชียงราย
อ๋อแล้วทำไมต้องมากับฝนด้วยเนี่ย
แต่ทางทางไปถึง
ฝนตกเลยเนี่ย
เออ
ดูดูดูใต้
ใช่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 
ต้องดูต้องดูตรงเอ่
ใช่ใช่ฝนตกเยอะมาก
อจะเห็นเลยว่าลงสระว่ายน้ำเนี่ย ฝนจะลงมาเลยนะครับ
มามาเอาของที่เป็นอะไรนะ
นี่ นี่
สำคัญกับจิตใจเรามากไง้
โอ
มากับสายฝนเลยหลวงพ่อพามากับสายฝนเลย
สุดยอด มากับสายฝน อ่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ
สำนึก ค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะ
ขอบคุณ
ได้จีวร
ขอบคุณ
เจ้า
ไปแล้วก็ข้าวก้นบาตรด้วยรูปด้วย มีสติ๊กเกอร์ด้วยอ่ามีครบเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นี่ได้ครบเลยนะใครมาหาผมอ่ะ
อันนี้อันนี้ขออนุญาตติด
ได้เลยครับ
รถนะคะ
ติดได้เลยฮะ ติดได้เลยของทั่วไทยนิวติดได้เลยฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ให้เป็นที่ระลึกเลยครับ ใครมาหา
โอ้
<laughs> บอกแล้วมาทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งลม
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ฝนไม่ตกมากับฝน
ไม่เป็นไรครับเราคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ค่ะมากับฝนจริงๆ
อ่า
เมื่อกี้ออกบ้านมาเมื่อกี้ออกบ้านมาไม่มีฝน
โหน่ากลัวมากฟ้าแรงมาก ครับ
เอ็นดูเขาเนาะ
นักอยู่เนี่ย
อ๋อ
ก็นอนนอนพักอยู่เนี่ยครับ
อ๋ออยู่ตลอดเลยใช่ไหมคะ
อยู่เนี่ยครับ อยู่เนี่ยครับอยู่ออฟฟิศเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อ
อ่าขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับอ้าวเดินทางปลอดภัยนะครับ ฝนตกด้วย เดินดีๆนะเดี๋ยวลื่นล้มไปนะ ผมไม่มีค่ายาให้นะ <laughs> โอ้นี่ฮะ ฝนตกนะฮะ ตอนนี้ ระวังเราระวังลูกเปียกนะพ่อ โอ้นี่ฮะ ฝนตกก็คนก็เดินทางมาตลอดเลยนะ นี่คนเดินทางมามาหาไม่หยุดเลยนะ อืม
เขารู้ถ้าเขารู้พิกัดเขาก็มา
โทรมาตลอดเลยเนี่ย
อยากได้ตลอด
สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนะฮะมาก็ ใครมาหาผมก็ รับไปนะฮะ ของมงคลนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ รับจีวรเนี่ยรถที่เข้ามาก็ใช่นะมานะเมื่อกี้ก็โทรมานะครับ มาอีกหนึ่งคันแล้วนะฮะโอ้โหนี่รถ วี ไอ พี เลยอ่ะ ไหนนะครับ อยู่
หนูอยู่แม่สายค่ะใช่
อยู่แม่สายโอ้โหมาจากแม่สายเลยเหรอ
ค่ะ
โอเคครับ เดินทางปลอดภัยครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ ท่ามกลางสายฝน